สวัสดีครับ วันนี้พามาชมกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้พามาชมเจ้า R1 นะครับ คันนี้ปีคศ 2017 แท้นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ หรือจะอัดดาวน์ก็ได้นะครับ มาพร้อมท่ออาคานะครับ บังโคลนหลังเป็นคาร์บอนนะครับ เกียร์แต่งนะครับ ครอบแคร้ง GB นะครับผม มีดักลมนะครับ ปั๊มบนแต่งนะครับ ครอบถังนะครับ ฝาปิดถังน้ำมันแต่งนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีควิกชิฟเตอร์นะครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 22,000 โลนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ร้านเรานะครับ เดี๋ยวเอาฟังคลิปสตาร์ทกันนะครับ คันนี้ราคาที่ 379,000 นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ ซื้อสดรถได้นะครับ หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สนใจคันไหนสอบถามได้เลยนะครับผม ร้านเราอยู่อำนาจเจริญนะครับ นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ